ราคาถูกสุดใน Stock เลยนะคะ Civic FC 1.8EL ปี 16.17 คันนี้นะคะ 479,000 บาทเท่านั้นเองนะคะทรงสปอร์ตสวยหรูออปชั่นแน่นๆนะคะ ลูกค้าเริ่มต้นฟรีดาวน์ได้ด้วย ใครสนใจหารถไปใช้งาน แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ภายในของรถนะคะ ไม่มีรอยช้ำหรือว่ารอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานสภาพสวยๆเลยนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะ ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ไปรับชมกันให้จบคลิปเลย รีวิวให้เห็นทุกซอกทุกมุมบอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี PFC ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะกลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายของบริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้นัทมีรถสวยๆ ออปชั่นแน่นๆ มานำเสนอให้ได้ชมกันอีกแล้วนะคะ คันนี้ราคาค่าตัวดีด้วยนะคะ เป็นตัว Honda Civic FC 1.8EL ปี 16.17 นะคะ ราคาเพียง 479,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 8,200 เท่านั้น ทรงสปอร์ตสวยหรูนะคะ ใครสนใจหารถใช้งาน แนะนำไปหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ต่างจังหวัดมีไฟแนนซ์ไปทำสัญญาถึงที่ออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ลูกค้าใครสนใจติดต่อหานัดด่วนๆได้เลย เบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลยช่วยทุกคันดันทุกเคสยินดีให้คำปรึกษา รับรองว่าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ รถบอดี้เดิมๆทั้งคันการันตีเรื่องโครงสร้างให้เลยนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอน ใครสนใจรีบติดต่อมาด่วนๆได้เลยนะคะ เพราะว่าราคาค่าตัวถูกสุดในร้านแล้วนะคะสำหรับตัว Civic นะคะ 479,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าผ่อนแค่ 8,200 นะคะ รายได้ 2 เท่าของค่างวด เป็นเจ้าของรถสวยๆคันนี้ได้เลยนะ แนะนำไปหนึ่งทางเลือกเลย ไปทะเบียนนี้เลยนะคะ 5กไก่ออ่าง 3591 กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียม มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ daytime ไฟตัดหมอกติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วด้วย โคมไฟขาวๆสวยๆ ไม่มีแตกไม่มีร้าวสันเหลี่ยมคมของตัวรถ มีเห็นชัดเจนไม่มีร่องรอยลักยิ้มนะคะ ใครสนใจนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าห้ามพลาดใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วนะคะ ใครที่มองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ รีบจับรีบจองเลยลูกค้าขาออกรถช่วงนี้นะคะ เริ่มผ่อนค่างวดอีกที ประมาณกลางเดือนมกราเลยนะ เอารถไปใช้งานกันก่อนนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ในส่วนของตัวล้อของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานน็อต5รูโลโก้ตรงกลางยางขอบ 16 นิ้วนะคะ ช่วงล่างของรถเดิมๆนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดระเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ มาร์กแต้มสีจากโรงงานมีเห็นชัดเจน สภาพสวยๆเลยนะคะ ลูกค้าการันตีเรื่องโครงสร้างให้เลยนะ โครงสร้างเดิมๆทั้งคันนะคะ ลูกค้าเช็คข้อมูลเช็คประวัติศูนย์ Honda ได้ ออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ ถ้าตรวจสอบเจออย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องเนี่ย เรารับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างของรถคันนี้นะคะ ปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะคะ ติดคิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ มือจับประตูสีด้านเป็นแบบโครเมียมนะคะ กุญแจ ได้เป็นกุญแจรีโมทระบบ Smart Entry นะคะ ลูกค้าล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถได้จากมือจับประตูเลย แล้วก็รุ่นนี้สตาร์ทรถด้วยกุญแจรีโมทได้ด้วยนะคะ ระบบความปลอดภัยเขาก็จัดมาให้แบบครบๆเลย ออปชั่นภายในให้มาครบเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะคะ ภายในเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ ได้ปุ่ม Engine Start นะคะ พวงมาลัย multifunction มาพร้อมกับ Cruise Control เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะคะ เลขไมล์ของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าอยู่ที่ 160,000 กว่าโลนะ ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกลับไมล์กอใหม่นะคะ เป็น รถ มือเดียวนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะนี่ไมล์165,000โลเท่านั้นเองนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ ลูกค้าเข้าถ่ายน้ำมันเครื่องตามรอบอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าเขามีแท็กนัดหมายการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ แล้วก็ได้จอทัชสกรีนติดตั้งให้จากโรงงานนะคะ ลูกค้าเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ กล้องถอยเขามีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ปรับองศามุมมองได้ 3 ระดับเลยนะคะ ตัวแอร์ได้เป็นแอร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้ขับขี่ใช้งานง่ายๆ เบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ภายในเนี่ยไม่มีรอยถลอกหรือว่ารอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะคะ ตัวเบาะก็ได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ เบาะไม่มีฉีกไม่มีขาด เบาะหนังดูแลทำความสะอาดได้ง่าย ๆ ด้วย เป็นเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ โครงสร้างรถเดิมทั้งคันนะคะ หัวน็อตซอกประตูไม่มีรอยไขหรือว่าร่องรอยของการขยับเขยื้อนเลยนะคะ ลูกค้าทางร้านมีบริการตรวจเช็คสภาพรถให้ฟรีอีก 274 รายการนะคะ โดยเจ้าหน้าที่จากบริษัทตรวจรถชั้นนำเข้ามาทำการตรวจเช็คสภาพรถให้ มีใบเซอร์ออกการันตีให้นะคะ ลูกค้ารับรองว่าซื้อรถที่เพชรยนต์เนี่ยได้รถสวยเกรด A ไปใช้งานแน่นอน ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ รุ่นนี้ดีไซน์มาให้สปอร์ตสวยหรูออปชั่นแน่นๆนะ คุ้มค่าแน่นอนนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างนั่งสบายนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้หนึ่งฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้ เบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดตรงกลางดึงลงมา เป็นที่พักแขนที่วางแก้วน้ำได้อีกด้วยนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ Honda Civic FC 1.8EL ปี 16.17 นะคะ 479,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน 8,200 เท่านั้น รายได้ 2 เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถสวยๆคันนี้ได้เลยนะคะ บอดี้ด้านท้ายเดิมๆนะคะ ลูกค้าไฟท้ายเดิมจากโรงงานเป็นไฟท้ายแบบ LED นะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวไฟทับทิมติดตั้งให้เรียบร้อยแล้ว โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับกระจกด้านหลังนะคะ เป็นมาพร้อมกับตัวไร้ฝ้าเนาะไฟเบรกดวงที่3มีเห็นชัดเจนเลยนะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้กว้างๆถาดท้ายมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าบรรจุเก็บใส่สัมภาระได้เยอะเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆทั้งคัน ไฟท้ายเดิมโรงงาน โลโก้มีติดให้เห็นชัดเจนนะคะ พวกตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตเดิมๆเลยนะ แล้วก็ตัวคานด้านในตรงๆนะคะ คานไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อนะคะ บอดี้ด้านล่างของรถคันนี้ล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบนะคะ บอดี้เดิมๆซีลเดิมโรงงานไม่มีร่องรอยสนิมกัดกินหรือว่ารอยเชื่อมรอยต่อนะคะ ลูกค้ารับรองว่า ได้ไปเนี่ยใช้งานได้อีกยาวๆ คุ้มค่าแน่นอนนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ใครที่ชอบรถสไตล์สปอร์ตสวยๆ เท่ๆนะคะ รุ่นนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะ ลูกค้าราคาไม่แรงด้วยนะคะ ใครสนใจรีบทักรีบโทร รีบติดต่อหานัดด่วนๆได้เลยนะคะ ในส่วนของแผ่นเพจของรถนะคะ มีติดที่เห็นชัดเจนเลขเครื่องเลขถังตรงนะคะ เช็คข้อมูลเช็คประวัติศูนย์ Honda ได้ออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอน หัวน็อตซอกประตูไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ บอดี้ภายในสวยๆเลย ไม่มีรอยช้ำหรือว่ารอยสลอกถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคันนี้ได้กระจกเดิมทุกบานด้วยโลโก้ Honda มีติดทุกกระจกเลยนะคะ ทุกบานกระจกเนี่ยมีโลโก้ติดที่เห็นชัดเจนนะคะ ลูกค้ารับรองว่าได้รถสวยเกรด A ไปใช้งานแน่นอนใครสนใจห้ามพลาดเลย เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ขนาด 4 สูบ 1,800 ซีซี 141 แรงม้านะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน 9195 E20 E85 เติมได้นะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์เดิมๆเลย ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ ลูกค้า หัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนนะคะ แล้วก็ เลขพาร์ทอะไรมีเห็นชัดเจนเลยนะคะ เดิมๆทั้งคันนะคะ พวกรอยซีลรอยเชื่อมรอยต่อเดิมๆจากโรงงานเม็ดอาร์ตเดิมๆนะคะ คานตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อ ไฟหน้าเดิมโรงงานโลโก้มีเห็นชัดเจน สติกเกอร์คำเตือนติดครบทุกตำแหน่งเลยนะคะ การันตีเรื่องโครงสร้างให้เลยนะคะ เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ เม็ดอาร์ตเบลโชคมีเห็นชัดเจนซีลเดิมๆจากโรงงาน หัวน็อตฝากระโปรง ไม่มีรอยไขรอยเขบเขยื้อนหัวน็อตแก้มด้านในก็เดิมๆเช่นกันนะคะ สภาพสวยๆเลยนะ สติกเกอร์มอกมีติดที่เห็นชัดเจน การันตีเรื่องโครงสร้างให้เลยนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลย Honda Civic FC 1.8EL ปี 16.17 คันนี้นะคะ ราคาถูกสุดในสต็อกแล้วนะคะ 479,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน 8,200 ออกได้ทุกอาชีพต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปทำสัญญาถึงที่ ใครสนใจนะคะ ติดต่อหานัดด่วนๆได้เลย 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลย ช่วยทุกคัน ดันทุกเคสยินดีให้คำปรึกษาแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันนัดต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ